เริ่มคลิปมาเราได้เรียกแรปเตอร์ที่เราจับไว้จาก อี พี ที่แล้ว มาช่วยหาหนัง แต่ผมเนี่ยก็ได้ลืมไปว่าแรปเตอร์เนี่ยมันเลือดเหลือน้อยแล้วเนื่องจาก อี พี ที่เราได้จับเนี่ยมันใกล้ที่จะ เอ่อตุยแล้วแล้วแหละ ทำให้มันโดนดีโลเนี่ย ลุมสวบอย่างน่าสงสารแล้วมันก็ นะครับ เราได้เสียเพื่อนรักของเราไปแล้ว ไว้อะไรสามวิ ผมที่แค้นจะจัดเลยวิ่งเข้าไปสู้กับไอ้พวกดิโล อย่าง เอ่อสู้ด้วยความแค้นอะ แบบขับเคลื่อนด้วยความแค้น คือ จนเกือบเอาตัวเองไม่รอดนะ แต่ก็ สุดท้ายก็ชนะมาได้ แต่ผมที่คิดว่าตัวเองอ่อนแอเกินไป ที่ทำให้แรปเตอร์ของเราตายก็เป็นเพราะความอ่อนแอของเรา เราจึงได้รีบวิ่งเข้าไป ในโต๊ะครับเพื่อที่จะสร้าง pickaxe อันใหม่เพื่อไปฟาร์มเหล็ก ให้เราสามารถได้อาวุธที่แข็งแกร่งกว่านี้ เอาไว้สู้กับไอ้พวกดินโลที่มันทำให้เราต้องสูญเสียเพื่อนคนแรกของเราไป แล้วเราก็ฟาร์มอย่างหนักตลอด สามสิบสาม เอ่อ สิบนาทีที่ ต่อไปนี้นะ ก็ ตัดไปแล้วกัน และหลังจากการฟาร์มอย่างหนักตลอด สิบ นาทีที่ผ่านมา เราก็ได้มาแล้ว อุปกรณ์เหล็กเกือบ อ่า ก็คือครบชุดเลยก็คือทั้ง Pickaxe Axe แล้วก็ตัว Sickle ก็คือตัว เคียวเกี่ยว เกี่ยวไฟเบอร์ แล้วก็ หอกเหล็กนั่นเอง ซึ่งเป็นอุปกรณ์จำเป็นแล้วสำหรับในตอนนี้ ซึ่งเท่ากับว่าเรามีของครบที่จะ ออกไปสำรวจโลกแล้ว แต่ก่อนอื่นก็ต้อง ลองของสักหน่อย ซึ่งภารกิจต่อไปของเราก็คือการลงถ้ำนั่นเอง เพราะว่าไม่ว่ายังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ ได้ยาคูณสิบมาสัก อันสองอันเพื่อที่จะเอาไปจับสิ่งมีชีวิตที่ปลอด เอ้ย แข็งแกร่ง พอที่จะทำให้เราปลอดภัยอุ่นใจได้อะนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเราไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวเปล่าๆ แถมแรปเตอร์ของเราก็ยังมาโดนไอ้ดิโลตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้หรอกเผ่าพันธุ์เนี่ยมันสวบไปแล้วอีกต่างหาก ทำให้เราเนี่ยจะต้อง อ่าใช้ ความทางลัดสักหน่อย โดยการลงถ้ำหายาคูณสิบเพื่อที่จะไปจับ ให้ได้ตัวโหด เพราะว่ายิ่งถ้าเรามียาคูณสิบเนี่ย เราก็จะได้ ตัวที่โหดยิ่งขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ Taming Effect ที่สูงขึ้นนั่นเอง ในระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะเก็บของฟาร์มของเพื่อทำเตียง เพราะว่าถ้ำเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับบ้านปัจจุบันเราเลย ไม่สิ มันก็คือฐานปัจจุบันเราอะนะ คือมันอยู่ใกล้ๆเลย ก็คือผ่านแม่น้ำฝั่งนี้ไปก็จะไปเจอกับ ร่องเล็กๆที่จะไปเจอถ้ำได้นั่นแหละ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือการนำเตียงเนี่ย เข้าไปไว้ตรงจุดรับ artifact ก็คือใกล้ๆกับจุดรับ artifact เราจะได้แบบ เกิด มาเอา artifact แล้วก็ อ่าเดสมอลเล่อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะ ไป เกิดยังเสาแล้วก็เอาไปเอาของไปแลก ซึ่งเราไม่ได้ทำแค่ไอ้ถ้ำนี้ถ้ำเดียวด้วย เราจะทำกับถ้ำลาวาด้วย แต่ว่าถ้ำลาวาอยู่ไกลก็ต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึง ในส่วนของตอนลงถ้ำไม่มีอะไรมากเลย เนื่องจากเราได้กด Tidy Save ไปแล้ว ทำให้สัตว์ในนี้เนี่ย เกิดน้อยหรือไม่เกิดเลย เอาจริงๆคือมันควรไม่เกิดเลย แต่เราน่าจะลงมาช้าไปทำให้ มันมีงูกับแมงป่องเกิด แถมข้างล่างก็มีแมงมุมด้วย แต่โชคของเรายังดีที่ตรงในในส่วนของตรงที่เรา artifact เนี่ย มันไม่มีแมงมุมเกิด เพราะปกติอาจจะมีเกิดนะ ซึ่งเราก็โชคดีไป เราจึงวางเตียงได้ แต่ตอนแรกเราวางเตียงไม่ได้เราก็งงเหมือนกันทำไม แต่พอเราวางเตียงได้เราก็ได้รีบรับ artifact แล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนทันที พอถึงข้างบนถ้ำเนี่ยเราก็ได้รีบเดินทางไปสู่เป้าหมายต่อไปทันที ซึ่งเป้าหมายนั้นก็คือ ถ้ำลาวานั่นเอง ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปเราก็ได้เจอซาโก้ตัวหนึ่ง เราจึงตัดสินใจว่า เราจะให้ซาโก้ตัวนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยไปเกิดยังจุดที่ใกล้กับถ้ำลาวา เนื่องจากเราขี้เกียจเดิน เอาเป็นว่าส่วนในส่วนของตอนที่เราลงถ้ำเนี่ย เราเนี่ยดันลืมกดอัดไว้อะนะ เพราะเราได้ กดหยุดไปเพื่อที่จะ ไปไทไอไป save เพื่อที่ถ้าเราเผลอตุยขึ้นมาเราจะได้ ไป กลับมา ในจุดก่อนเราลงได้ เพราะเราจะได้ไม่ต้องมา craft เตียงใหม่นะ ซึ่งเราลงไปแล้ว แล้วก็ไปวางเตียงแล้วด้วย คือเราลืมอัดจริงๆ เรากดหยุดแล้วเราก็ลืมกดปิด ซึ่งถ้าใครไม่เชื่อว่าเราลงมาแล้ว เรานี่ Artifact of เอ่อ Artifact of Massive หรือ Artifact ที่เราจะได้พวกอาวุธปืนแล้วก็ตัวของหน้าไม้ ซึ่งมีประโยชน์มากในการจับสัตว์ แล้วก็เป็นอาวุธในช่วงต้นเกมระยะไกลได้ดีมาก ส่วนระยะใกล้ก็จะใช้เป็นหอกไปก่อน ก่อนที่เราจะทำ quest Terror Bird เอาดาบ damage ห้าร้อยกว่า ซึ่งเอาจริงๆ damage ห้าร้อยกว่าถือว่าน้อยมากเลยนะ ในที่แห่งนี้ เพราะว่าสัตว์ตัวโหดของแถวนี้เนี่ย เลือดประหลักพันทั้งนั้นเลย ซึ่งถ้าเราฟันไม่โดน หรือมัน damage แรงมากๆ เราก็อาจจะโดนสวบทีเดียวได้เลย ในตอนนี้เราถึงเสาเขียวแล้ว เป้าหมายเดียวของเราก็คือการแลกของ และของที่เราได้ในของ Artifact of Massive ก็คือ ยาคูณสิบ แล้วก็จะมีเป็นหน้าไม้ แล้วก็ปืนนะ ส่วนของ Artifact of Hunter เราจะได้เป็นยาคูณสิบอีกอันหนึ่งกับโล่ ซึ่งโล่ไม่มีประโยชน์เหมือนเดิม เพราะว่ามันกันได้แต่มันกันได้น้อยนะ อย่างเวลาเรากันก็ต้องกดกันด้วย ซึ่งในคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรอื่นแล้วนะ เพราะคลิปนี้มันจบแล้ว คือเรางงเหมือนกันว่าคลิป สี่สิบ นาทีเราสามารถตัดมา แปด นาทีได้ งั้นก็คลิปนี้ไว้เจอ เอ่อ จบแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again bye.